ดวงจันทร์ดวงที่สองของโลกเรื่องลี้ลับบนท้องฟ้า แนวคิดเรื่องดวงจันทร์ดวงที่สองของโลกไม่ใช่เรื่องใหม่ มีการกล่าวถึงมานานหลายศตวรรษในตำนานเรื่องเล่าพื้นบ้าน และแม้แต่ในวงการวิทยาศาสตร์เอง นักดาราศาสตร์บางคนเคยตั้งสมมติฐานว่า อาจมีวัตถุขนาดเล็กกว่าโคจรรอบโลกในลักษณะที่สามารถสังเกตได้ง่ายจากพื้นดิน วัตถุเหล่านี้อาจเป็นดาวเคราะห์น้อยที่ถูกดึงดูดโดยแรงโน้มถ่วงของโลก หรือเศษซากจากการชนกันในอวกาศที่ก่อตัวเป็นกลุ่มก้อนขนาดเล็กกว่าดวงจันทร์ปกติ อย่างไรก็ตามหลักฐานที่แน่ชัด ยังคงเป็นสิ่งที่หาได้ยาก และข้อสังเกตส่วนใหญ่เป็นการตีความปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่ยังไม่สามารถอธิบายได้อย่างสมบูรณ์ ความเชื่อเกี่ยวกับดวงจันทร์ดวงที่สองมักเกี่ยวข้องกับลี้ลับและทฤษฎีสมคบคิดต่างๆ ที่อ้างว่ารัฐบาลหรือองค์กรลับต่างๆ ได้ปกปิดข้อมูลเกี่ยวกับวัตถุนี้เพื่อเหตุผลบางอย่าง เรื่องเล่าเหล่านี้มักปรากฏในภาพยนตร์นิยายและเกมต่างๆ ทำให้แนวคิดเรื่องดวงจันทร์ดวงที่สองเป็นที่รู้จักในวงกว้าง แต่ก็ยังคงเป็นเรื่องที่คลุมเครือและเต็มไปด้วยปริศนา แม้จะยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจน แต่ก็มีปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์บางอย่างที่อาจถูกตีความผิดว่าเป็นดวงจันทร์ดวงที่สอง ตัวอย่างเช่นดาวเคราะห์น้อยที่โคจรใกล้โลก Near Earth asteroids บางครั้งอาจเข้าใกล้โลกมากพอที่จะถูกเข้าใจผิดว่าเป็นดาวบริวารชั่วคราว Field นอกจากนี้ แสงจันทร์ที่เกิดจากการสะท้อนของแสงอาทิตย์บนอนุภาคฝุ่นในอวกาศ Lodiaco Light อาจทำให้เกิดภาพลวงตาของวัตถุเรืองแสงบนท้องฟ้าที่คล้ายกับดวงจันทร์ขนาดเล็ก ปรากฏการณ์เหล่านี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องเล่าเกี่ยวกับดวงจันทร์ดวงที่สองที่ถูกส่งต่อกันมา นอกจากนี้การสังเกตการวัตถุบนท้องฟ้าที่ผิดพลาด หรือการตีความภาพถ่ายและวิดีโอที่ไม่ถูกต้อง ก็อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดเกี่ยวกับวัตถุที่โคจรรอบโลกได้เช่นกัน อย่างไรก็ตาม นักวิทยาศาสตร์ยังคงศึกษาปรากฏการณ์เหล่านี้อย่างต่อเนื่องเพื่อทำความเข้าใจธรรมชาติของอวกาศรอบโลกของเราให้ดียิ่งขึ้น ในแง่ของเรื่องลี้ลับ ดวงจันทร์ดวงที่สองมักถูกเชื่อมโยงกับทฤษฎีสมคบกับสิ่งมีชีวิตนอกโลก และการปกปิดข้อมูลโดยรัฐบาล มีเรื่องเล่ามากมายที่อ้างว่าดวงจันทร์ดวงที่สองเป็นฐานทัพลับของมนุษย์ต่างดาว หรือเป็นยานอวกาศขนาดใหญ่ที่ซ่อนตัวอยู่เบื้องหลังดวงจันทร์ปกติ เรื่องเล่าเหล่านี้มักอ้างถึงภาพถ่ายและวิดีโอคลุมเครือ ซึ่งซึ่งถูกตีความว่าเป็นหลักฐานของวัตถุลึกลับบนท้องฟ้า อย่างไรก็ตาม หลักฐานเหล่านี้ส่วนใหญ่มักถูกหักล้างโดยนักวิทยาศาสตร์ และผู้เชี่ยวชาญด้านดาราศาสตร์ที่อธิบายว่าถ่ายและวิดีโอเหล่านั้นเป็นเพียงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ หรือผลจากการปรับแต่งภาพอย่างไรก็ตาม ความเชื่อเกี่ยวกับดวงจันทร์ดวงที่สองยังคงเป็นที่นิยมในกลุ่มคนที่สนใจเรื่องลี้ลับ และทฤษฎีคบคิดต่างๆ ถึงแม้ว่าเรื่องราวของดวงจันทร์ดวงที่สองอาจดูเหมือนเป็นเพียงเรื่องเล่าหรือจินตนาการ แต่ก็สะท้อนให้เห็นถึงความอยากรู้อยากเห็น และความกระหายใคร่รู้ของมนุษย์เกี่ยวกับอวกาศและสิ่งที่เรายังไม่รู้ การสำรวจอวกาศยังคงเป็นภารกิจที่ท้าทายและน่าตื่นเต้น และอาจมีสิ่งแปลกประหลาดและน่าพิศวงอีกมากมายที่รอการค้นพบในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นดวงจันทร์ดวงที่สองจริง ๆ หรือปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์อื่น ๆ ที่ยังไม่สามารถอธิบายได้ การศึกษาอวกาศช่วยให้เราเข้าใจโลก และจักรวาลที่เราอาศัยอยู่ได้ดียิ่งขึ้น และกระตุ้นให้เราตั้งคำถามและค้นหาคำตอบเกี่ยวกับสิ่งที่เรายังไม่รู้ ดังนั้นแม้ว่าดวงจันทร์ดวงที่สองอาจเป็นเพียงเรื่องเล่า แต่ก็เป็นเรื่องเล่าที่กระตุ้นให้เราคิด และจินตนาการถึงความเป็นไปได้ในจักรวาลอันกว้างใหญ่